ครับผมก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เรามา เช็คดูหมายนะครับ เห็นฝนมันตก น่าจะมีน้ำมีอะไร ด้านบนนี้ก็เป็น เป็นอ่างเก็บน้ำเล็กๆนะครับ เมื่อก่อนเขาห้ามตกปลานะครับ แต่ทุกวันนี้ ไม่มั่นใจว่าเขาห้ามหรือเปล่า แต่เราก็จะไม่ไปยุ่งฝั่งด้านบนนะครับ เราจะมาตกฝั่งด้านล่างกัน น้ำมันก็มีไม่เยอะนะครับ แต่มันมีปลาขึ้นอยู่ เราจะลองไปเดินหนอนดู หรือว่า อาจจะไปตีกบยางตีฟักเล็กอะไรดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง คันที่เอามาก็เป็นคัน เบสอ่อนนะครับ สี่ขีดแปด <coughs> ว่าจะมาเดินหนอนเล่นนะครับ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ลอกก็ลอกเบอร์เล็กๆนะครับ เอาไปในรถดีกว่า เหยื่อที่เอามาก็ประมาณนี้นะครับ ก็พวก กบยงกบยาง เดี๋ยวมาลองดูกัน จะมีอะไรให้เล่นหรือเปล่าวันนี้ แค่มาเช็คหมายนะครับ ปกติ ถ้าเป็นเอ่อ หน้าหน้าฝน หน้าฝนนี่ผมก็จะมาตีกระสูบนะครับ เพราะว่ามันเป็นเป็นฝายเป็นตาน้ำใหญ่ๆนะครับ ตรงนี้เราก็จะมานั่งตีกันประจำ ถ้าใครดูคลิปตั้งแต่ทีแรกก็จะเห็นนะครับว่า หมายตรงเนี้ย มันเล่นได้นะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกัน ไปดูสภาพหมายก่อนว่า เราจะใช้เหยื่อประเภทไหนดี มันจะมีปลาช่อนขึ้นนะครับ แต่เดินหนอนนี่น่าจะลำบากนะครับ เพราะว่าเอ่อ มันมีหินนะครับ พอมันมีหินเนี่ย เราเดินไปอย่ามันติดช่องหินนะครับ พอมันติดช่องหินแล้วเดี๋ยวเหยื่อเรามันจะไปติดนะครับ ที่ผมเลือกใช้ก็น่าจะเป็นกบยางนะครับ แต่คันนี้ดิ เบสอ่อนมาก สี่ขีดแปดนะครับ มีปลาขึ้นอยู่นะครับตรงนู้น ลองดู เผื่อจะฟุกโดนอะไรเข้าให้ เอ้ากัดแล้วครับ อุ้ยมันคายครับผม อุ้ยกัดอีกแล้ว อุ้ยกระโดดเลยครับ โดน อุ้ย อยู่นะครับ อยู่นะครับ ปลาช่อนนะครับ เรียบร้อยครับผม แต้มแรก กบยางหลุดออกจากเบ็ดนะครับ นึกว่า นึกว่ามันคายทิ้งนะครับ ที่มันไหลขึ้นมาอย่างนี้ ผมนึกว่ามันคายตัวเบ็ดออกนะครับ ปลาช่อนนะครับ แต้มแรกมาแล้ว มันเลยครับทีนี้ คันอ่อนก็เสียวได้นะครับ แต่มันก็ไม่ถึงกับอ่อนมากนะครับ มันเลยทีนี้มันเลย ไม่ปล่อยด้วยนะครับ เก็บไปทำอาหารช่วงนี้ เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ อย่าปล่อยครับ อุ้ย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  ตกน้ำตกน้ำ อ่าเรามีที่ล่ามปลามาพร้อมนะครับวันนี้ แต้มแรก ไม้แรกด้วยนะครับ กัดกัดที่แรกแล้วมันคายนะครับ พอกัดใหม่อีกรอบหนึ่งก็โดนเลย มาดิ อู้มีขึ้นน้ำอีกนะครับอยู่ตรงฝั่งนู้น ลามไปก่อนนะครับ นี่ก็เอาหินทับไว้แล้วกัน คงจะไม่กระชากหินหนีมั้งมาครับ ต่อกันเฮ้ย ท่านผู้ชมครับ มีอะไร มีไหแล้วก็มีฝาขีดด้วย เอาแล้วไง ตกปลานะครับไม่ได้มา โอ้ย ขาดครับท่านผู้ชม สายหน้าผม ขาดไปเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตต่อสายใหม่แป๊บนึงครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ต่อสายเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ลืมเอากิฟมานะครับ ลืมเอากิฟมาแล้วก็ จัดสดเลยแล้วกัน ต่อช็อคเข้ากับเหยื่อเลยนะครับใช้เหยื่อตัวเดียวเลย ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับ ลืมนะครับลืมกิฟรีบเกิน โอเคเอาเล่นแบบนี้แหละ เท่าที่มีนะครับ ไปไปลุยกันใหม่ครับ เมื่อกี้ขาดนะครับเพราะว่าผมตัวนี้มันเป็นสายเล็กนะครับ พี อี ศูนย์จุดหก นะครับ มันก็ทนอยู่แหละแต่ว่าบังเอิญมันเป็น มันเป็นขุยนะครับ มันเป็นขุยแล้วผมไม่ได้เปลี่ยนใหม่ ครับ ลองใหม่อีกสักรอบ สายขาดนะครับเมื่อกี้ เสียดายเหยื่อแย่เลยครับเมื่อกี้เหลือเหยื่อขาดอยู่ตรงมุมนี้นะครับ ตัวเล็กนะครับกัด ตัวกับเหยื่อน่าจะเท่าๆกันนะครับ กัดไม่โดนเลย เอาผมเจอกบยางผมแล้วครับ อุ้ยกัดแล้ว กัดแล้วคายนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอากบยางก่อน กบยางติดอยู่ตรงซอกหินพอดีเลย นี่นะครับ พอดีเลยเราจะใช้สีเหลืองเหมือนเดิม เรียบร้อยอุ้ยหลุด หลุดครับหลุด คันเรามันอ่อนนะครับมันวัดปลาไม่ค่อยติด ไป หลายรอบแล้วนะ อุ้ย อยู่ครับอยู่ อยู่ครับตัวนี้อยู่ครับ ตัวนี้อยู่ครับ ไซส์พอๆกันเลย ตัวนี้ใช้ได้อยู่นะครับ แม่งไม่ยอมอ้าปากด้วย ร้อยนะครับตัวนี้ บอกแล้วสีเหลืองเนี่ยมันสุดยอดแล้ว มีตัวอีกเยอะครับ เอาปลาไป ลามไว้ก่อน ใส่ปลาเค็มเลยนะครับแต่ว่าอ้วนทุกตัวนะครับปลาอ้วนทุกตัว อุ้ยอุ้ยหลุดหลุดหลุด หลุดออกจากห่วงแล้ว อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ หลุดออกจากห่วงนะครับเมื่อกี้ดีนะจับทัน ลุยกันต่อครับ ลุยลุยลุย ไปครับ ครับเดี๋ยวลองดูมุมนี้กันบ้างจะเป็นยังไง อืมเข้าป่านะครับ เข้าป่าเข้าดง น้ำตื้นๆเองนะครับ สักทีหนึ่งสักทีหนึ่ง โอเคครับกัดบ่อยเริ่มระแวงแล้ว เดี๋ยวเราปล่อยไปสักพักแล้วค่อยมาตีใหม่ นะครับกลับออกมาที่เดิมนะครับ เรียบร้อยครับ อยู่ครับกลับมาไม้แรกครับบอกเลยโดน ไม้แรกนะครับ คือเมื่อกี้ผมตีอยู่พักใหญ่แล้วปลามันระแวงนะครับ พอเดินกลับมาอีก ทีเดียวเลยครับไม้เดียวเลย ไม้เดียวรู้เรื่องครับ ไม้เดียวรู้เรื่อง ไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าขี้เกียจเดิน แต้มที่สามนะครับ สีเหลืองนี่มันจัดจ้านจริงๆกบยางทำเองนะครับกบยาง เอส เอส บี ไม้เดียวรู้เรื่องครับ ไปต่อกัน เป็นกบยางเนี่ยดีแล้ว เรียบร้อยครับ อยู่ อืม ติดต้นไม้ ใส่แว่นเลยนะครับตัวนี้ เต็มปาก เต็มปาก เดี๋ยวเราจะเอาใส่ gripper ไว้ก่อน โอ้โอ้ อุ้ย ตกน้ำครับ เกือบไปแล้ว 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 ทำกูเละมากเลยมึง แต้มที่สี่นะครับ ผมเละเลยเมื่อกี้ อันนี้คือผมไม่ปล่อยนะครับ ผมจะเก็บไปทำกับข้าวนะครับ เอาไปไว้ ทำกับข้าวกินนะครับ เมื่อกี้เห็นไล่กัด น่าจะมีอีกสักตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ นะทุกท่าน ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ ก็ เอามาว่าจะมาตีกระสูบเล่นนะครับ แต่หมายมันไม่เอื้ออำนวยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนแผนมา เล่นปลาช่อนนะครับ คันก็เป็นคัน เบียดสี่ขีดแปดนะครับ คันบาซอนไดว่าบาซอน ลอกก็ชิมาโน่สตาร์ดิกเบอร์พันนะครับ ผมก็เอากบยางสีเหลืองตัวนี้แหละ เป็นกบยางที่ทำเองนะครับ ปลาช่อนวันนี้ก็ ทั้งหมดสี่แต้มนะครับ เดี๋ยวเก็บกลับบ้านไปทำกับข้าวนะครับ ได้มาสี่ตัว สี่ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ สี่ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวกลับบ้านไปทำกับข้าวนะครับ ไม่ได้ถ่าย ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณน้าๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่ชอบการทำคลิปของผมก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้คงต้องลานะนะทุกท่านไปเพียงเท่านี้แล้วกัน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หาคลิปชมเรื่อยๆ